อ้าวมื้อนี้มาขายหยังมื้อนี้
เอาไว้
ขายหน่อไม้
แล้วก็
ขายยังไงให้เบิ่งโอ้หัวละยี่สิบ
แม่นี่ยี่สิบ
โอ้หัวละยี่สิบ
นี่ก็ยี่สิบอันนี้อันนี้นะอันนี้ก็
เออ <laughs> ยังนี่หน่อไม้ยี่สิบบาทโอ้อันนี้
ก็
มะละกอลูกละสิบบาทเออสามหัวหกสิบเลยบ่หน่อไม้
บ่มันข่อยแหน่
ฮะ
มันขาดทุน
อ้าวสิเหมาไหม
บ่ไปได้เสียครับ
เอาสามหัวแปดสิบไป
อืม
ได้บ่
โอ้สาวคุณ
โอ้ให้สไปนี่สามหัวแปดสิบบาท
ผมมาดูข่อยแหน่ <laughs> บ่ไว้อันหน้าเติมเด้อเอามันเติมเด้อ
โอ้ ลดให้จักหน่อยเนี่ยเอาสามหัวเนี่ย
ลบบ่ได้
มันหัวละยี่สิบบาทแต่ว่าเอา
ถ้าถ้าจะดูดูดูบ่ได้มันเขาจะเติมมันคนแน่ก็ดูได้แต่ดูดูดูบ่ได้
สามหัวแปดสิบ โอ้บักฮุ้งเนี่ยหน่วยละสิบบาท
เออ
หน่วยละสิบบาทอ่าเอาหาหน่วยหกสิบได้บ่เอานี่อยากได้หน่อไม้นี่ไหมแปดสิบบาท
โอ้มันบ่ข่อยแน่มันข่อยแน่เว้ย
โอ้ย
บ่ไก่แน่ข่อยมันข่อยได้นัวมามาพี่มาพี่
ลดให้จักหน่อยไป
บ่ได้มาข่อย
ขายหัวละยี่สิบ
นี่ไฟมีอยู่นี่นี่นี่
เออเออเออหัวละยี่สิบแต่ว่าสามหัวแปดสิบบ่ขาย
บ่
ตายเลยวะมันมันแก่แล้วบ่
บ่แก่ยังไม่กิน
โอ้เอาเอาหัวเดียวเด้อหัวเดียวเอาแค่หัวเดียวพอหัวเดียวสามสิบเนาะ
ลงไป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 
หัวเดียวสามสิบก็ว่าขายแม่มึงกูบัดนี้
เออ
<laughs> ว่าค่าหัวเดียวหัวเดียวสามสิบก็ว่าขาย
ขายของ
ขายแล้วหัวเดียวยี่สิบบาท
มาข่อยแน่เว้ย
โอ้ตายเลยกำไรฮะตายเอาหัวใดดิบัดนี้หัวนี่เป็นตะวันนี่เถอะเนี่ยอันนี้คือหัวหน่อยก็หัวนี่
ลงไปเนี่ย
หูอยู่แต่ว่ามันหัวหน่อยลดลงไหนบ่
บ่จะเอาหัวไงกว่า
เอาสามสิบบาทไปหัวนี่ไปมันหัวหน่อยก็เขาขายยี่สิบบาท
เออ
แม่ <laughs> ชีวิตกลัวคือเป็นจังซี่เนาะมาเจอพ่อค้านี่ต่อก็ยากลดก็บ่ได้พี่น้องเอาจังใดก็พ่อค้าคนนี้บ่ยอมเลยนี่
ยอมแล้ว
มันหัวหน่อยให้สามสิบบาทก็บ่เอาขายหัวละยี่สิบบาทโอ้ตายเลยเอาโอเคเอาหัวเดียวเด้อ
เดี๋ยวคนเดียวละ
เออเอาซื้ออุดหนุนครับมาแล้วก็อุดหนุนเนี่ยเอาเดี๋ยวเออหัวใหญ่อยู่นะ
อืม